Howdy, it's me Glassie สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ Black Mesa part ที่ 17 อันนี้น่าจะเป็น part สุดท้ายนะผมว่า เพราะว่าเราเล่น chapter มาเยอะแล้ว ก็หลังจากครั้งที่แล้วนะฮะ เราได้เข้าไปพังเหมือนจะเป็นโรงงานร่างโคลนของพวก Nihilant เราก็ไปพังมาเรียบร้อยแล้วฮะ คราวนี้เราจะต้องมาต่อกรกับคนสุดท้ายก็คือตัว Nihilant นั่นเอง น่าจะใช่นะผมว่า <laughs> ใช่หรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นทางเดินไปต่อแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเราหลอนกันมาก ไป คราวนี้เราไปกันดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ไป part นี้ก็อาจจะสั้นนะ ว้า part นี้ก็ผมว่ามันน่าจะสั้น <laughs> โอ้โหแต่ผมรู้สึกกระตุกมากเลยแฮะ มันกระตุกเอฟเฟกต์ <laughs> โอเค ไปทางนู้น ถ้า part นี้สั้นก็มันก็น่าจะสั้นฮะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นการสู้บอสหรือว่ายังไงผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่เรามาละ วิ่งในทุกฝีก้าวเราจะเข้าไปในประตูมิตินะฮะ แล้วไปจัดการตัวการที่ทำให้เกิดเรื่องนี้กัน จริงๆตัวการมันคือเรา ไปปึ๊บ เข้าสู่ประตูวาร์ปนะฮะ <laughs> คราวนี้วาร์ปไปไหนอีกแล้วเนี่ย โอเค กำลังโหลดนะครับผม <laughs> ก็รู้สึกว่ามันยาวนานเหมือนกันนะ <laughs> 17 กว่า part นี่ก็ปาเข้าไปก็เฉลี่ยแล้วก็เกือบ 20 ชั่วโมงเลยที่เราเล่นกันไป น่าจะใช่นะเกือบ 20 ชั่วโมง <laughs> โอเคมาแล้วอู้ เออ ฟรีแมน โอ้โอนี่แลนด์โอเคฮะแล้วมีอะไรบ้างเรามีกระสุนใช่ไหมปึ๊บต้องไปทำลายคริสตัลตรงไหนอะโอ้โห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 เกือบ คือเราจะทำลายมันยังไงผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตรงนู้นเหมือนจะมีที่ฮิวใช่ไหมใช่ที่ฮิวตรงนั้น ยังไง จะมาขำจะมาขำตลกตลกตลก ตลกละ โอ้ก้อนหิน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  ด่าขนาดนี้แหละตายซะ โอเคเราจะตาย ไม่ตายหรอกยังไงยิงยังไง อ๋อยิงตรงนู้นได้ปะปึ๊บผมลองยิงดูก่อน โอ้จรวดไม่ถึง จรวดไม่ถึงหรือว่าอะไรอ๋อคือยิงมันเปิดมันโอเคเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วระเบิดได้หนึ่งโอ้ดักหน้าดักหน้าดักหน้าเหรอฮะดักหน้าไงปึ๊บไปเราก็แดดครับผม <laughs> ถ้า part นี้สั้นก็ไม่ต้องแปลกใจฮะเพราะมันเป็นการสู้บอสอย่างเดียว โอ้กระสุนหมด โอ้โอเคกระสุนกระสุนกระสุนเอานะเอาโอ้เกือบไปแล้ว ยังไงยังไงเฮ้ยจะยังไงจะยังไง แต่ยิงเกาะตรงนั้นตูมระเบิดหนึ่งนะฮะว้าวว้าวโอ้โหระเบิดลงหน้า เราไปที่ฮิวกันก่อนตรงนู้น <laughs> มาเก็บกระสุนก่อนมาเก็บกระสุนก่อน ขอบคุณสำหรับกระสุนนะ ปึ๊บตรงนู้นมีที่เติมเกราะนะฮะไป ปึ๊บ ว้าจะยิงเหรอจะยิงเหรอจะยิงเหรอฮะ ยิงเหรอฮะ เรียบร้อยระเบิดแล้วฮิลแลนด์ขอยิงนะ โอเคฮะเรายิงใส่บาเรีย ตายซะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มีกระตุกเอาจรวดไม่พุ่งไปต่อเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น หรือว่าต้องพังบาเรียให้หมดเอ้า ผมไม่ได้ดูทางเลย ว่าเราต้องทำบาเรียเราต้องพังบาเรียหรือเปล่าโอ้แต่โอ้โห โอ้มันเอาซากอะไรมา <laughs> โว้ว ขีดเส้นมีขีดเส้นมีขีดเส้น มีขีดเส้นเหรอฮะ ยิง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 เปิดเกาะเปิดเกาะ มีแท่งหินอะไรคือแท่งหินอะไร ทำลายได้ปะ โอเคทำลายได้นะครับผม <laughs> ไป สะพานนี้สั้นก็ไม่ต้องแปลกใจครับผมคือเราสู้กับบอสกันเพียวๆเลย โอ้กระสุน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  ตรงนี้มียา ขอบคุณสำหรับกระสุน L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  เจ็บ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  ไม่เป็นไรเรามีที่ฮิว ปึ๊บ มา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  โอเคมันแค่เพิ่มไอ้นี่เฉยๆฮะเพิ่มก็อู้ เอลเจ็บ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  อุ้ย ก้อนหินก้อนหินเออโอ้ โอ้ อันหนึ่งวุ๊บผมหลบหลังนี่ <laughs> ไม่ได้พ้นหรอกไม่ได้พ้นหรอกไม่ได้พ้นหรอก กระสุนอยู่ไหนเอ่ยโอ้มันบล็อกทางเรา โอ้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 หลบหลบหลบ มันคืออะไรมันโยนรถมา <laughs> ผมไม่เห็นรถปึ๊บกล่องกระสุนกล่องกระสุนยาอะไรก็ได้ ขอบคุณครับกระสุน ไป โดนซะ โดนซะโดนซะโดนบ้าง โดนบ้างโอ้โหมันบล็อกมันบล็อกมันบล็อก ใช่ปัญหาเราก็แอบอยู่นี่ โอ้ยรถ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  พุ่งมาเป็นคันเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยรู้สึกว่าเกาะแล้วก็จะพังแล้วอึ๊บปึ๊บถอยก่อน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 โว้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  โอ้ยเจ็บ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  ชุดกอหมด ปึ๊บ ยังไงยังไงยังไงฮะจะยังไง มีรถเหรอมีรถเหรอ ปึ๊บ ปึ๊บนี่หลบได้คิดว่าเอารถมาแล้วมันจะสู้ได้เหรอฮะ จะสะกดจิตจรวดเราไม่มีทางหรอกไม่มีทางไม่มีทาง ผมว่าเปลี่ยนเป็นแบบพุ่งไปเลยดีกว่า <laughs> ถ้าเราล็อกเป้ามันช้าไป โอ้ยเจ็บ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  แป๊บนึงตรงนั้นมียาปุ๊บปุ๊บ ไปเราได้ไปเอาตรงนู้น เอ้าติดติดติดไอ้ อย่ามาติดตรงนี้นี่ยิง รถพุ่งชนมาแต่ไกล หลบหลบ ยิงยิงยิง ยิงยิงยิงนะฮะยิงโฉบยิงโฉบ มีบาเรียแล้วทำไมมีบาเรียแล้วทำไมฮะ โอ้โหมันจะเปิดนี่แร่หินตรงนี้ ยิงเปิดนะครับผม ยิงไป อุ้มโอ้มันมีบาเรีย เอ้ายิงไม่โดนเฉยเอ๊ะ ไปทางนู้นไปทางนู้นปึ๊บ อ๋อคุณสลับกระสุน แต่เราไม่มีกระสุนโอ้ตรงนู้นตรงนู้นมีตรงนู้นมี ไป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 เก็บมาเอาเก็บ ว้าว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  ว้าวยิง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 บาเรียอีกแล้วเหรอ โอ้บาเอ้ยมันล็อกอีกแล้ว รถบรรทุกแน่นอนฮะรอบนี้ อุ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยเจ็บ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 โอ้โห กลับเอายาก่อน ผมก็กลับเอาเกาะก่อน ฮึบ ดีมามามา มายังไงโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหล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 ังเกาะแล้วไหมหลบหลังรถ อ๋อเจ็บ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 โอ้ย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 ซากรถกระเด็นไปหมดเลย คือมันไปเอารถมาจากไหน ฮึบ ฮึบ โอ้มันบล็อกอีกแล้ว ให้ตายสิจะเอาใช่ป่ะฮะอ่ะ ฮึบ ฮึบ มาเอากระสุนตั้งหากล่ะฮะ อุ้ยเลเซอร์พุ่งตัดหน้าเลย อ๋อกูยังไงยังไงนี่แรด มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงโอ้กระสุนผมหมด อันนึงกระสุนอยู่ไหนกระสุนอยู่ไหน อันนี้ก็ยิงสู้ได้ทำไมฮะ ตายตายโอ้โห โอ้โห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 เกิดอะไรขึ้นโอ้โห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  โอ้โหโอ้โหหลบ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  คือมันต้องหลบยังไงต้องหลบยังไง ยามีไหมกระสุนมีไหมอะไรมีไหม แหมมีบาเรียบังตรงนั้นแต่ฉันวิ่งวนอยู่นี่โอ้โห อ๋อ ฮึบฮึบอ้ายเจ็บเจ็บเจ็บ อ๋อยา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  ยาหมด ตายละตายละยาหมด อุ้ย อุ้ย อุ้ยหลบหลบหลบเอือ <laughs> จะโชว์โหดทีเดียวตายซะหน่อยอย่า save ไกลนะ โอเคไม่ save ไกลแล้วฮะ เดี๋ยว มันก็เกินไป จี้ฮะจี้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 ไปเราเข้าไปใกล้ๆ จี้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  จี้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 โอ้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  โอ้เราไม่มีเลือดเอ้าเอ้าเจ็บ คือไม่มีเลือดแล้วนะฮะ ยังไงโอ้โหมีบาเรียมากันด้วยนะ โอ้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  โอ้ยชุดชั่วหลบอุกะกะกะเกลือโดนอะไร โอเคฮะผมว่าเอาจริงๆ part นี้มันก็น่าจะยาวได้เพราะว่าเป็นเพราะผมเอง คือประเด็นเราต้องไปอยู่ใกล้ๆมันปะ โอ้ ผมไม่รู้เหมือนกันผมอยู่ใต้มันละ เอออ๋อกัมมันตภาพรังสีอยู่ใต้ไม่ได้ <laughs> โอเค โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยขอเก็บกระสุนก่อน ขอบคุณสำหรับกระสุน โอ้เจ็บเจ็บมันเจ็บนะนี่ มันเจ็บนะนี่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  ฮึบ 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 ฮึบตรงนั้นน่าจะมียาผมว่า โอ้แต่ไม่มีแดด แดดหมดได้หมด ว้าว โอเคเราต้องวิ่งดูกล่องด้วย ตรงนี้มีกล่องที่เราน่าจะใช้หมดแล้วโอเค ยิงฮะยิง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  ยังไงยังไงเฮ้ยยังไงยังไง เฮ้ยยังไง โอ้โห โอ้เปิดหัวอุ๊บบุ๊บบุ๊บหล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 บโอเคไป มีกล่องอีกไหม ว้าวเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย โอ้ โอ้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 ตรงนี้มีกล่องยาไม่มีอีกไม่เป็นไรฮะหลบหลบหลบเร็วหลบ ยิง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  ยิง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 โอ้โอ้ โหหลบหลบหลบยิงยิงฮะยิงยิงยิง ยิงไปด้วยหลบไปด้วยฮึบหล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 บไอ้หลบหลบ โอ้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  เราต้องยิงหลังหัวใช่ไหม โอ้โอ้ผมหลบก่อนผมหลบก่อนฮึบฮึบยิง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  เนี่ยมันจะให้เราเคลื่อนที่บ้างไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้หลบหลบหลบเอ้าเกือบเกือบเกือบไอ้ติดถัง ไม่เป็นไร ล็อกเราใช่ไหมล็อกเราก็ไม่ใช่ปัญหาจริงๆนะเอ้ยติดอะไรเนี่ย ทำไมพื้นทำไมทำพื้นที่เรียบๆเลย อึ๊บอึ๊บโอ้เจ็บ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  ยังไงเฮ้ยยังไงยังไงยังไงฮึบฮึบเราก็มองเห็นได้นะโอ้เจ็บเจ็บ ด้านหลังมันไล่ หลบก่อนฮะหลบก่อนหลบก่อนฮึบฮึบฮึบยิง โอ้อ้าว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  ร้อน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  โอ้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 มันบล็อกตรงไหนเนี่ยไม่เห็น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  จะยิงยังคือจะยิงมันยังไงมันจะยิงมันยังไง เจ็บเจ็บเจ็บอ๋อเจ็บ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  โอ้ยกำแพงเนี่ย คือมันมีกำแพงมาเยอะจัง ฮึบเราถอยหลังมาก่อนนะ กัมมันตภาพรังสีเดี๋ยวผมขอจี้มันเลยแล้วกันมาเดี๋ยวผ่าตัดสมองให้นะ <laughs> มามันหันหน้าทางนั้นนะ ขอลบก่อนขอลบก่อนขอลบก่อน อันหนึ่งผมขอดูกล่องไปด้วยมีกล่องตรงมีกล่องตรงนู้นโอเคเราค่อยไป จี้มาขอจี้ ขอจี้ขอจี้ ยังไงมันยังไงมันยังไงโอ้โหโว้โดนดูดโดนดูดโดนดูด โดนดูดอ้า อ้าอ้าอ้า ลุงนี้เราน่าจะผ่าตัดมัน ใช้ปืนรังสีเนี่ยฮะ <laughs> จี้สมองมัน แต่ดู part นี้ part นี้มันสั้นมากเลย <laughs> เอาจริง แต่ก็ไม่น่าสั้นขนาดนั้นหรอกมันจะสู้บอสอะไร บอสมันจะตายง่ายอะไรขนาดนั้น ไม่มีทาง แต่แบบ ผมก็ยัด RPG จนหมดเกลี้ยงอะฮะ <laughs> ใช้กระสุนจรวดจนหมดเกลี้ยงไปเลย ก็ <laughs> ต้องใช้ปืนเลเซอร์ในการผ่าตัด <laughs> เรามาเอ็กซเรย์สมองของอีฮิแลนด์กันนะ โอ้โห ยังไง ผมว่าแล้ว มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก เสียงกรีดร้องจากไกลนะครับผม รู้สึกว่าจะระเบิดแล้ว ตู โว้ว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  โว้ว โว้ว
Gordon Freeman in the flesh.
กอร์ดอนฟรีแมน ในร่างเป็นๆ
Or rather, in the hazard suit.
เอา จริงๆในฮะ
I took the liberty of relieving you of your weapons.
อ่ะเอา ปืนผมไปไหน
Most of them were government property.
โอเคครับ
As for the suit,
นะแต่สูตรเนี้ย
I think you've earned it.
อ๋อคุณได้ เดี๋ยว
The border world,
ในโลก
Xen, is in our control.
ขอบเขตเซนนะอยู่ควบคุมของพวกเรา
For the time being, thanks to you.
อือฮึ
Quite a nasty piece of work you managed over there. I am impressed.
โอเคครับขอบคุณที่ <laughs> ชมกัน
That's why I'm here, Mr. Freeman.
ทำไม นั่นแหละคือ เหตุผลว่าทำไมฉันอยู่นี่
I have recommended your services to my
ไม่ใช่ อือฮึ ฉันแนะนำให้นายทำงานเป็น
employers. And they have authorized me to offer you
พนักงานของฉัน และ พวกเขาจะอนุญาตให้ ฉัน
a job. They agree with me that you have limitless potential.
พวกเขาจะ อนุญาตฉันให้ ได้งานกับคุณ ถ้าเขาเห็นด้วยอือฮึ และถ้าเขามี
You've proved yourself a decisive man,
อือฮึ ครับผม
so I don't expect you'll have any trouble deciding what to do.
อ่าฮะ
If you're interested,
อือฮึ
just step into the portal and I will take that as a yes.
อือฮึ
Otherwise, well, I can offer you a battle you have no chance of winning.
โอเคฮะ
Rather an anticlimax after what you've just survived.
<laughs> ก็คืออันนี้เขาคือไข่ชายในชุดสูท
Time to choose.
อือฮึ เขาคือ ชายในชุดสูทนะเขามาเหมือนแบบเป็นผู้ควบคุมจักรวาลหรือว่ามิติอะไร บางอย่าง
It's time to choose.
ขอให้ผมเลือกระหว่างไปทำงานกับเขาหรือว่าผชญโชคนะฮะ ซึ่ง <laughs> โอ
Well, it looks like we won't be
เคฮะ โอเคผมไปละแหมนี่ก็รีบจังเลย
Wisely done, Mr.
Limitless Potential
Freeman. I See you up ahead.
เยี่ยมคุณฟรีแมน แล้วงั้นเราไว้เจอกันนะ Subject Freeman Status ถูกจ้างนะฮะ รอการว่าจ้างนะครับผม เอ้ย รอการสั่งงาน จบแล้ว <laughs> สั้นจริงๆ ไลฟ์มานี่ได้ประมาณ 18 นาทีนะครับผม สำหรับ chapter ของ Nihilanth ก็เมื่อกี้นี้เดี๋ยวผมสรุปให้แล้วกันเมื่อกี้นี้คือชายในชุดสูทนะครับ เขาเป็นคนเหมือนแบบ เป็นเหมือนพนักงาน <laughs> ไม่ใช่ เหมือนเป็นคนว่าจ้างนะ ผมว่าเป็นน่าจะว่าจ้างของ แบบจักรวาลอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แล้วคราวเนี้ยเขาเห็นผลงานของฟรีแมน ซึ่งเขาก็ได้ทำการ อย่างที่เขาบอกไปก็คือเขา ได้ให้ของขวัญเราก็คือชุด hazard suit ที่เราได้ใส่มาตั้งแต่ต้นเกม ซึ่ง นั่นเป็นของขวัญในการทำงานนะ <laughs> ผมว่าน่าจะใช่ของขวัญในการทำงานของพวกเรา แล้วเขาก็ให้เราเลือกว่าจะทำงานกับเขาหรือว่าจะ เป็นไปตามชะตากรรมก็คือน่าจะตายนั่นเอง ผมว่านะ แต่ว่าถ้าเราเลือกมาว่าเป็นทำงานกับเขาก็ยังไงฮะ ตามที่ผมเดินตามติดตามมา Half-Life มันมีภาค2ใช่ไหมแล้วมันมี DLC อะไรอีกมากมายเลย <laughs> ผมก็ไม่ได้ตามเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไร เรามีช่วงของเกมเก่าเล่าใหม่ ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า แน่นอนว่า Half-Life 2 เราน่าจะได้เล่นแน่นอน <laughs> ก็หวังว่าเราคงจะได้เล่น Half-Life 2 จน Half-Life 3 น่าจะยังไม่มานะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับเกมนี้ ก็ถือว่าเป็นการรีเมค เขาเรียกว่า remaster ไม่ใช่ remake remaster เกม Half-Life ได้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลย ก็ด้านกราฟิกอะไรเงี้ยถือว่าใช้ได้ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ย ก็โอเคครับเป็นไปตามมาตรฐานของ Half-Life เลย อันนี้ผมก็ไป ถ้าใครอยากรู้ว่ามีเนื้อเรื่องยังไงบ้างก็ ติดตามช่องผมนะฮะดูตามวิดีโอเก่าๆที่ผมถ่ายไว้ แล้วก็ถ้าใครแบบอยากรู้จริงอ่ะก็รอติดตามครับผมมีแน่นอน Half-Life 2 แล้วก็น่าจะเป็นพวก DLC อะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่า Black Mesa เนี่ยมันเอา DLC มา remaster ได้ไหมสำหรับแบบ Half-Life 1 นี่รู้สึกว่าจะมี DLC อยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมา remaster ไหมเนาะ เราก็มาดูกัน อันนี้ก็ เอาเป็นว่าเนื้อเรื่องก็สนุกใช้ได้ <laughs> ไม่ได้สนุกใช้ได้คือสนุกดีเลยฮะ เป็นเนื้อเรื่องที่แบบเป็นหนังไซไฟเรื่องหนึ่งได้เลย นะ จริงผมก็รู้สึกค้างคาเหมือนกันก็ เฮ้ยจะต่อ Half-Life 2 เลยดีไหม <laughs> ก็โอเคฮะเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะ <laughs> ขออะไรที่มันทำเป็นแบบเป็นทางเป็นทางการก่อนแล้วเราก็ขอพัก Half-Life ไว้ก่อนแล้วกันนะ ก็สำหรับ part นี้มันก็จะสั้นหน่อยนะครับผมประมาณสัก 20 นาทีไม่เกิน 30 เนาะ ก็มันเป็นการสู้กับบอสนะเนาะ <laughs> จริงๆผมก็ไม่ได้อยากตัดหรอกอยากจะแบบถ่ายยาวไปเลยยันจบ Nihilanth แต่ก็แบบ มันนานจริงมัน 50 กว่านาทีนะผมก็ต้องตัดอะ <laughs> ก็โอเคครับผม เราก็จบการนำเสนอเกมไป Black Mesa คราวนี้เราก็มาที่ Channel เราบ้าง Channel เราตอนนี้นะครับผมก็ เรื่องความคืบหน้าของ VTuber เนี่ยก็มาขั้นที่แบบ รอจับหูจับตารอดูกันได้เลยนะครับผม <laughs> ส่วน เรื่องของข่าวสารอย่างที่ผมไปบอกอย่างไปที่คลิปที่แล้วนะครับผม ก็สามารถติดตามข่าวสารได้จาก Twitter นะครับผมตามลิงก์ด้านล่างนี้หรือว่าตามที่ปรากฏอยู่ในนี่แหละครับผมตามเนี่ยหน้าจอนี้แสดงขึ้นมาแล้วก็จะมีช่องของช่อง Twitch ช่อง Twitch เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นการไลฟ์สดนะฮะซึ่งไลฟ์สดในที่นี้จะเป็นการไลฟ์แบบกองโจรซึ่งจะไม่มีการจดตารางนะครับผม ซึ่งจะเป็นแบบอยู่ดีๆก็มาไลฟ์อย่างนั้นอยากไลฟ์ขึ้นมานะฮะจะไม่มีการแจ้งตารางขึ้นมาก่อน ก็จะไปปรากฏส่วนใหญ่ใน Twitch นะครับ ก็แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนอะไรตอนนี้เรายังไม่มีสมัครสมาชิก <laughs> ก็มีช่อง donate ด้านล่างนะครับผมเป็นช่อง donate ด้านล่างก็สามารถเข้าไป donate ได้เลย จบเกมพอดี end game นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ เราก็มาเร็วเกมเร็วไปเหมือนกัน <laughs> ใจหายใจคว่ำนะฮะ part นี้มาเร็วเหลือเกินก็ไม่ได้ไลฟ์มา เร็วเร็วมากจริงเร็วจริงๆ20 นาทีก็โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบนะฮะก็สามารถกดติดตามกดไลค์กด Subscribe วิดีโอนะครับผมแล้วก็ หวังว่าอนาคตเราจะได้มา สานต่อซีรีส์ของเกมเก่าเล่าใหม่กับ KW ไม่ใช่ KW สิแหมนั่นมันชื่อเก่า Kawaneri Glassie กันนะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen โอเค คราวนี้เรามาดูซิว่าถ้าเราไม่เข้าประตูมันจะเป็นยังไง มา
It's time to choose.
อย่างที่ผมบอกไปครั้งแรกคือถ้าไม่เข้าประตูแล้วเราจะต้องไปรับชะตากรรมยังไงเรามาดูกันนะครับผม ไม่ ผมไม่เข้า
Well, it looks like we won't be working together.
ใช่ครับผมจะไม่ทำงานกับคุณ
No regrets, Mr.
มิสเตอร์ฟรีแมนโอเคฮะ
Freeman.
เราไม่ไปทำงานกับเขา <laughs> โอ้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  โอเค ถ้าเราไม่ไปอ่ะ แล้วเราจะไปไหน เผชิญโชคใช่ไหม โอ้โอ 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 โอเคฮะ วิ เรียบร้อย โอ้โอ เรียบร้อยฮะ เรามาเผชิญโชค Subject Freeman สถานะนะฮะ ถูกกำจัดนะครับผม Postmortem นะฮะ Subject ปฏิเสธที่จะรับงาน ก็โอเค bye bye อันนี้ bye bye จริงแล้วนะ bye bye Auf Wiedersehen.